สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูเก๋ก็จะมาแบ่งปันวิธีการสร้างปกนะคะจะจริงๆตั้งใจจะสอนอยู่4แบบก็คือจะเป็นปกคอจีนนะคะแล้วก็ปกเชิ้ตนะคะแล้วก็ปกบัวมีบัวอบคอบัวตั้งแล้วก็บัวแบนราบแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งปกก็จะเป็น ฮาวายเทเลอร์หรือกึ่งสูทนะคะเดี๋ยวเรามา เรียนรู้กันว่าเราจะได้กี่ปกนะคะวันนี้อ่ะก่อนอื่นเลยทุกคนต้องมีแบบที่สร้างแบบ พื้นฐานมาก่อนตัวนี้ครูเก๋ใช้ครึ่งตัวนะคะแต่ใช้ตัวเข้ารูปแบบมีเกล็ดเอวอย่างเดียวไม่มีเกล็ดไหล่แต่ผู้เรียนทางบ้านสามารถที่จะ สร้างมาได้เลยจะเป็นตัวหลวมก็ได้จะเป็นแบบมีเกล็ดก็ได้แบบไหนก็ได้นะคะที่เราอยากสร้างเนาะที่เราอยากได้อะค่ะที่ลูกค้าเราอยากได้นะคะ ลองมาทำกันดูนะคะว่าเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องปรับแขนนะคะให้มีส่วนโค้งก่อนเนาะแล้วก็ไหล่นะคะไหล่หน้าต้องต่ำกว่าไหล่หลังหรือไหล่ ปุ่มไหล่ด้านหลังต้องสูงกว่า 1.5 เซนนะคะถ้าไม่ได้ให้ปรับนะคะทุกคนก่อนที่จะทำ ปกหรือว่าจะทำสิ่งอื่นนะคะเพราะว่า ไม่งั้นเสื้อเราจะหงายหลังค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะก่อนที่เราจะทำปกนะอันนี้เป็นเส้นเกยสาบถ้าเป็น เส้นเกยสาบตัวนี้อยู่ที่เราจะเอาไว้กี่เซนอันนี้ครูเก๋ทำเผื่อเป็นเสื้อเชิ้ตด้วยครูเก๋วัดเข้ามา7 เซนนะคะเกยสาบของเสื้อเชิ้ตครูเก๋จะอยู่ที่3 เซนแต่ถ้าเป็นปกติแล้วจะอยู่ที่ 2.5 นะที่ครูเก๋ทำนะคะ แต่ตัวเนี้ย เราจะทำ2แบบเนาะทำ2ปกที่ขยายนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเผื่อไว้เลยเพราะว่าจะใช้ตัวเดียวกันนะตัวเนี้ยใช้ตัวเดียวกันขยายคอเท่ากันนะคะ อันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนจะไปดูที่บุ๋มคอหน้านะคะเป็นจุดบุ๋มคอหน้าหรือกึ่งกลางหน้าเป็นเส้นคอนะคะให้เราวัดเข้ามา1เซนนะจ๊ะตรงนี้เราวัดเข้ามากันเลย1เซนจ้ะ ทำการปิดเกล็ดคอก่อนนะปิดเกล็ดคอหน้าก่อนที่ จะ ทำปกนะคะก่อนที่จะขยายเสื้อทำปกนะคะทำการปิดเกล็ดก่อน วัดเข้ามาเลยจากจุดกึ่งกลางเนี่ยตรงบุ๋มคอเนี่ยเข้ามา1เซนจากนั้นก็ขีดเลยมาถึงเส้น อก สูงอกห่างเราเลยแบบนี้นะคะแล้วก็ให้ทำการปิดเกล็ดคอนะคะ ทุกคนบางคนครูสอนกี่รอบก็จำไม่ได้เพราะฉะนั้นให้ย้อนหลังดูคลิปนี้นะคะการปิดเกล็ดคอไม่ว่าจะมีปกหรือไม่มีปกเวลาสร้างแบบแล้วก่อนที่จะขยายคอหรือทำปก เทคนิคของครูเก๋ต้องปิดเกล็ดคอก่อนโดยการทำยังไงคะ พอเราได้1เซนแล้วนะคะเราก็จะทำการ พับตรงนี้นะคะพับแบบนี้นะ พับแบบนี้เลยแต่เวลาทำพับไปเราจะไม่ให้มาขยุ่มอยู่ตรงนี้นะทุกคนเราจะ พับ ปิดเกล็ดให้มันหายไปก่อนที่จะถึงจุดอกสูงอกห่างนะจ๊ะ พับแบบนี้เลย แล้วก็ติดเทปไว้นะจ๊ะ ทำให้หายไปก่อนนะแบบนี้นะ ปิดไว้เลยทีนี้ ตรงนี้คือปิดตายไม่ต้องเปิดอีกแล้วนะ แบบนี้นะคะ เนี่ยคือการทำการปิดเกล็ดคอนะไม่งงนะทุกคน ย้อนกลับมาดูนะจากนั้นนะคะให้เราทำการขยายคอตัวนี้ไม่ต้องการอบคอมากนะคะครูไม่ต้องการอบคอมากขยายออกไปเลย2เซนครึ่งนะคะหรือ2เซนก็ได้เราเอา2เซนนะคะขยายออกไป2เซนข้างหน้านะคะขยายออกไปเท่าไหร่นะคะข้างหลังก็ต้องขยายออกไปเท่ากันนะคะแบบนี้นะ ขยายมาเท่ากันเลยนะคะแบบนี้ จากนั้นตรงที่เราได้เนี่ยคอเราจะวัดจากตรงนี้ลงมานะคะจากที่เราทำมาเราจะวัดลงมา 2-3 เซนเราวัดลงมาเลยค่ะตรงนี้นะถ้าเราไม่อยากให้ชิดคอเกินไปนะคะ ครูเอาสักประมาณ3เซนแล้วกันอยากหายใจสะดวกหน่อยนะคะตรงนี้3เซนนะ2ตั้งแต่2ถึง 2.5 ถึง 3 เซนได้ที่พวกเราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะการโค้งคอหน้าเราจะใช้ไม้บรรทัดตัวนี้ช่วยโค้งนะเราไม่อยากได้โค้งเยอะนะคะ เราวัดมาเลย อันนี้เป็นเส้นเกยสากของครูนะ เส้นเกยสากเราหักแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราทำแบบนี้ค่ะ หรือผู้เรียนทางบ้านสะดวกโค้งแบบไหนก็ตามสะดวกได้เลยนะคะนี่แบบนี้ แบบนี้นะครูโค้งคอแบบนี้นะคะ หมุนกลับมาใหม่เป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวครูขีดให้ จะได้เห็นชัดๆนะคะอันนี้เป็นปกคอ จีนแล้วก็ปกเชิ้ตนะคะตรงชิ้นหน้าเราจะไม่โค้งเยอะเราจะโค้งประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะ ด้านหลังนะคะเราขยายออกเท่าไหร่เท่ากันใช่ไหมหรือว่าเราจะแบ่งนี้ก็ได้ค่ะจะได้มองเห็นนะ ตอนนี้คือขออนุญาต ขีดเลย แล้วก็แบ่งแบบนี้ แยกแบบนี้เราจะได้มองเห็นได้ชัดนะคะ แยกชิ้นหน้าชิ้นหลังเนาะ แต่ก่อนที่จะแบ่งนะคะเทคนิคการ ทำนะคะการเช็ควงแขนทำยังไงได้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นโค้งเห็นไหม มันได้เลยนะคะตรงนี้ นี้เราแยกออกไปก่อน แยกชิ้นหน้าชิ้นหลังออกจากกันไปก่อนแพทเทิร์นนะคะ แล้วทำไมเราต้องอันนี้เราต้องการเช็คตะเข็บไหล่ด้วยแล้วก็ สร้างคอด้วยใช่ไหม เรามาเช็คตะเข็บไหล่ก่อนไหล่หน้าไหล่หลังมาพอดีกันหรือเปล่าคะ พับอย่างนี้เลยแล้วก็เช็คเลยค่ะ แบบนี้ ได้เท่ากันจากนั้นการขยายคอ หน้ากับหลังต้องขยายออกเท่ากันใช่ไหมคะ ขยายออกเท่ากันนะคะจากนั้นนะคะทำการโค้งคอตรงนี้นะคะการโค้งคอเราเอาแค่ลงแค่ 0.5 เซน 0.5 ถึง 1 เซนแต่ครูกลัว คอจะดึงลงไปเพราะฉะนั้นครูใช้แค่ 0.5 จากนั้นเราโค้งเลยค่ะโค้งคอเลย โค้งคอหลังเลยค่ะ เราแต่งคอได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะจากนั้นเราจะทำปกเชิ้ตนะคะ เอ้ยไม่ใช่ปกคอจีนก่อนเนาะเราแต่งมานิดนึง ตรงนี้ไม่เอานะแต่งนิดนึง จากนั้นนะคะเราจะใช้ปกคอจีนคอจีนตรงนี้นะคะ อันนี้ปกเชิ้ตนะปกจีนเราจะมานิดนึง แต่งมาแบบนี้ค่ะที่หลัง นิดหนึ่งตรงนี้มันโค้งลงเยอะเกินนะคะ คอจีนจากนั้นตรงนี้เป็นการติดกระดุมถ้าเป็นคอจีนคุณจะอยู่ที่ 2.5 เซนนะตรงนี้ เราแค่ 2.5 ตรงนี้ ไม่ถึง 3 นะคะ แต่ถ้าปกเชิ้ตคุณจะออกมา 3 นะ เพื่อที่จะทำสาบนะจ๊ะ อันนี้คอจีนนะคะ อันนี้ปกเชิ้ตเส้นที่ว่าเกยสาบปกเชิ้ตนะคะอันนี้เส้นสาบปกเชิ้ตแต่อันนี้เป็นคอจีนนะ 2.5 งงไหมคะ ขีดสีแดง แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินจะเป็นปกเชิ้ต นะแต่การขยายคอลงเท่ากันนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำปกเราก็วัดก่อนเลยนะคะวัดคอก่อนเลยก็คือวัดรอบคอนี้อันนี้จะเป็น ปกคอจีนแล้วก็จะวัดจากนี่มาถึงนี่นะคะคอหน้าไปถึงคอหลังได้เท่าไหร่นะคะวัดเลยจ้ะการวัดก็คือตั้งสายวัดขึ้นนะ แบบนี้นะคะตั้งสายวัดขึ้นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวนะ ครูจะขยับลงไปนิดหนึ่ง ขยับลงไปแบบนี้นิดหนึ่ง การตั้งสายวัด ตั้งสายวัดขึ้นแบบนี้นะคะทุกคนแต่ เราอย่าลืมว่าเส้นเกยสาบเราจะอยู่อย่างนี้เส้นเกยสาบเราอย่างนี้ถ้าเป็นคอจีนถ้าเป็นของผู้ชายอาจจะเอามาถึงนี่แต่ถ้าเป็นของผู้หญิงนะคะเราจะวัดจากเส้นเนี่ยกลางตัวหน้าเนี่ยไม่ใช่เส้นที่ว่าเกยมานี่นะอันนี้กลางตัวหน้าเราเข้ามาสักประมาณ 0.5 เซนนะคะตรงนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็วัดออกไปเลยว่าเราได้เท่าไหร่ วัดตั้งสายวัดแบบนี้นะ ค่อยๆโค้งไปค่ะ ได้เท่าไหร่คะค่อยๆโค้งไปเดี๋ยวพวกเรามองไม่เห็นเนาะโค้งไปแบบนี้ โค้งไปแบบนี้โค้งไปแบบนี้อันนี้ได้20ครึ่งนะคะ20ครึ่งอันนี้เป็นครึ่งหนึ่งนะก็จะเป็นถ้าคอตัวนี้ก็จะอยู่ที่41เซนถ้า41เซนเป็นหลักนิ้วเป็นเท่าไหร่คะ16นะคะ 16.1 เนี่ยประมาณนี้ นะคะอันนี้เป็นคอผู้หญิงนะแล้วก็ไม่ชิดคอนะข้างหน้าก็จะเว้นประมาณสัก1เซนนะคะตรงนี้เพราะว่าอันนี้เราวัดออกมา 0.5 ใช่ไหมคะ เราได้คอที่เราจะไปสร้างปกแล้วนะขนาดตรงนี้นะคะเราไปสร้างปกกันเลย ถ้าเป็นปกคอ จีนนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเราลากเส้นตั้ง เราลากเส้นไว้ก่อนเลยนะคะเมื่อกี้นี้เราได้21ครึ่งใช่ไหมคะ20ครึ่งใช่ไหมคะ เราก็ลากไว้ก่อนเลย ปึ๊บลากเส้นฉากไว้ก่อน ปึ๊บแบบนี้นะคะเราก็วัดมานะคะ21เซน21เซนอยู่ตรงไหนคะ ไม่ใช่21เซนสิ20ครึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ20ครึ่งเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสันเดี๋ยววางนี้ก็ได้ เราจะทำสันทบก่อน ตรงนี้สันทบคอด้านหลังเพราะว่าเรามี ซิปด้านหน้านะคะ ไม่ใช่ติดกระดุมหน้าติดกระดุมหน้าระวังทบแบบนี้เลยระวังอันนี้สันทบกระดาษเห็นไหมคะเนี่ยเวลาพับทบแบบนี้นะเพราะว่าเราจะติดกระดุมด้านหน้านะคะอันนี้เราพูดถึงการมีกระดุมด้านหน้าเนาะ จากนั้นนะคะเราวัดมาเลย21เซน ทุกคนจ๋าวัดมาเลยไม่ใช่21เซนขอโทษ 20.5 นะคะ20เซน ครึ่ง 20.5 เราลากมาปุ๊บแบบนี้เลยแล้วเราก็ลากเส้นตั้งฉากขึ้นเลยจาก ทบกระดาษเนี่ยนะคะตรงกึ่งกลางเนี่ยมาถึงตรงนี้นะคะ 20.5 หรือเท่ากับตัวนี้ค่ะ เท่ากับคอจากจุดนี้นะคะคอหน้าจากจุดนี้มาถึงตรงนี้คอหลังตรงนี้ตรงกลางหลังนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นสันทบนะ เราก็วัดมาได้20นี่คือเขียนไว้ให้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะงงนะคะตรงนี้ 20.5 นะคะ cm เนาะอันนี้ทีนี้เราก็ลากเส้นตั้งฉากขึ้นเลยจ้าแบบนี้เลยยังไม่กำหนดว่าเท่าไหร่แต่ลากขึ้นไปก่อนแบบนี้กันก่อนนะคะจากนั้น การระดับการที่ว่าจะยกคอขึ้นนะคะก็คือได้ตั้งแต่ 1.5 ถึง 5 เซนก็อยู่ที่ว่าเราต้องการที่จะยกตัวนี้ให้โอบให้ตั้งขึ้นเท่าไหร่นะคะแต่โดยส่วนมากแล้วครูเก๋จะยกไม่เกิน3เซนตั้งแต่ 1.5 ถ้าเป็นเด็กก็จะเป็น 1.5 2 เซนอย่างเงี้ยค่ะก็ยกขึ้นได้ประมาณนี้แต่ถ้า เป็นวัยผู้ใหญ่ที่แบบว่าอยากให้โอบคอตั้งสวยนิดนึงก็จะอยู่ที่3เซนเพราะฉะนั้นเราก็ยกขึ้นไปเลย3เซนจ้า ยกขึ้นไปเลยได้ตามความต้องการของเรานะคะจนถึง5เซนนะแต่ถ้า5เซนจะโอบคอตั้งมากเลยจะเป็นคอตั้งไม่ใช่โอบคอเป็นคอตั้งมากนะคะ อันนี้เราก็เอาพอดีอยู่ที่3เซนนะคะขึ้นไปเลย3เซนตรงนี้จากนั้นนะคะให้เราแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะด้วยระยะสายตาแบ่งครึ่งเลยนะคะตรงนี้ แบ่งครึ่งจากนั้นให้เราวัดลงมาค่ะแต่งเส้นจากตรงที่เราวัดขึ้นไป3เซนนะคะลากลงมาเลยค่ะแบบนี้เลยแต่งเส้นขึ้นมาตรงนี้อย่าให้หักนะแต่งแบบนี้นะทุกคนแต่งแบบนี้จ้ะ เห็นไหมคะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคอแบบนี้นะจากนั้นนะคะให้เราวางตรงนี้นะคะไม้บรรทัดให้เป็นเส้นฉากขนานกันกับตัวนี้เห็นไหมเส้นเขาจะขนานกับตัวนี้ค่ะกับเส้นที่เราแต่งขึ้นไปเส้นแบบนี้แต่งขึ้นไปแบบนี้เลยลากขึ้นไปเลยปุ๊บแบบนี้ ฝั่งนี้นะคะเราจะวัดไป3เซน3เซน3เซนเรื่อยๆก็ได้แต่ถ้าเป็นคอผู้หญิงครูสอนคอผู้หญิงเนาะครูก็อยู่ที่ 2.5 เพราะไม่อยากให้ค้ำคอนะคะหรือว่าถ้าใครสะดวกที่ เท่าไหร่นะ3เซนก็ได้แต่ครูวัดขึ้นมาแค่ 2.5 นะจ๊ะตรงนี้ก็อยู่ที่3เซนอยู่นะตรงนี้นะคะ3เซนอยู่ ไปเลยทำไมครูไม่ใช้ตัวสุดคะเพราะว่าไม้บรรทัดตัวนี้ เราจะไม่ใช้ตรงสุดนะคะเพราะว่าเขามองไม่เห็นเนาะอาจจะไม่ตรงนะคะขนาดอาจจะไม่ตรงเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตรงนี้นะคะแล้วลดลงมาค่ะ3เซน3เซนแบบนี้นะคะ แบบนี้นะเราก็กำหนดเองเลยตรงนี้เราก็แต่งมาเลย ส่วนตรงนี้ครูเอา 2.5 นะครูไม่อยากให้ค้ำคออยู่เราก็แต่งมาเลยจ้ะอย่างนี้ เห็นไหมได้แหละถ้าใครอยากได้เหลี่ยมแบบเนี้ยก็ได้เลยนะคะเป็นมุมเนี้ยได้เลยแต่ถ้าใครอยากได้โค้งจะทำยังไงคะก็ มาอีกประมาณ 0.7 นะจ๊ะหรือ 7 มิลนั่นเองวัดมาจากนั้นก็แต่งเส้นโค้งได้เลยจ้า แต่งเส้นโค้งนี้ได้เลยแบบนี้นะจ๊ะ ปุ๊บก็โค้งมาปุ๊บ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 แบบนี้ได้เลยนะจ๊ะโค้งให้ดูนะ เห็นไหมคะทุกคนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม จากนั้นเมื่อกี้นี้เราได้ 20.5 แต่ถ้าเราแต่งเส้นโค้งอย่างนี้แล้ว มันเป็นไงคะ เราก็ต้องมาวัดเช็คใหม่ใช่ไหม ที่จะเข้าคอได้พอดีนะคะเราก็มาวัดเช็คอีกเลยนะคะได้เท่าไหร่คะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 20.5 เห็นไหมคะจะเกินมานิดนึงเราก็ต้อง เอาออกนะทุกคนเดี๋ยวคอจะ ยาวไปเดี๋ยวปกจะยาวไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ขีดเส้นไปใหม่เลยค่ะตรงนี้เป็นสันทบใหม่แล้วนะทีนี้เราก็ทำแบบนี้เลย ถ้าเป็นผ้าเคมีครูจะใช้ผ้าเคมีแข็งนะถ้าไม่ใช่ผ้าลูกไม้นะคะเราจะใช้คอที่ตั้งเคมีแข็งแล้วก็ครูจะอัดไป2ชั้นนะคะแต่ต้องระวังนะแต่ต้องระวังว่าเวลาเรา ตัด2ชิ้นแล้วต้องให้เท่ากันเป๊ะทุกสิ่งอย่างเลยนะคะจากนั้นเราก็กดรอยไปเลยค่ะกดรอยเพื่อที่จะเอาปกออกไปนะจ๊ะ ตัวนี้ทำไปตัดผ้าเคมีนะจ๊ะเคมีกาวเท่านี้เลยเท่านี้เลย เท่าที่เราวางนี่เลยนะจ๊ะ ปุ๊บเป็นยังไงคะออกมาดูซิสวยงามหรือเปล่าสวยงามตามท้องเรื่องหรือเปล่าแล้วก็แต่งเส้นใหม่เลยตัวนี้เป็นเส้นตัวนี้นะคะตามเส้นตัวนี้ แต่งเส้นใหม่ ตัวนี้เราจะไปตัด เคมีนะจ๊ะ เคมีกาว2ชิ้นหรือถ้าใครบอกว่าครูคะไม่อยากได้แข็งมากค่ะก็ตามสะดวกเลยค่ะอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันนี่เราก็จะได้ไปตัดผ้าเคมีอย่างนี้เลยตรงนี้ก็เป็นตรงกลางตอนแรกเราทบพับทบตรงนี้ใช่ไหมคะพอเราแต่งเส้นไปแล้วเขาจะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยคือยาวออกไปอีกนิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องลดลงมาเป็นตรงกลางอยู่ตรงนี้นะจ๊ะจากนั้นก็กดรอยออกไปเลยอันเนี้ยเราจะตัดเส้นนี้เลยเส้นนี้เลยเส้นสีที่เราแต่งเส้นคอปกใหม่เนี่ยเพื่อที่จะไป ตัดผ้าเคมีอะสมมุติว่าเราตัดผ้าเคมีเสร็จแล้วล่ะเราอยากได้ตัวชิ้นงานก็คือเราก็ตัดนี่เลยค่ะเราก็เผื่อออกไปเลย 1.5 นะคะนี่ 1.5 1.5 เราก็วัดไปเลยค่ะ 1.5 โดยรอบนะคะเป็นเผื่อผ้าเนาะ สมมตินะคะเป็นการเผื่อ ผ้าที่เราจะตัดอย่างนี้ แต่หรือว่าเราจะเอา หรือเราจะทำเป็น ไปรีดก่อนแล้วก็ตัดผ้าโดยรอบ 1.5 ก็ได้นะคะถ้าเป็นขอโทษค่ะ ขออนุญาตยกขึ้นหน่อยเนาะยกขึ้นหน่อยเราจะได้มองเห็นไกลนะคะ แต่ถ้าเป็น ตัวนะคะตัววางชิ้น ปกนะคะจะวางไม่เหมือนกันเนาะทั้งตัวที่ ผ้าที่เป็นด้านโชว์ที่ติดกับผ้ากาวนะคะที่ติดกับเคมีกาวนะคะมันจะมีชิ้นหนึ่งที่เป็นตัวโชว์ใช่ไหมคะจะติดกับเคมีกาวจะวางผ้าเกณฑ์ตรงนะจ๊ะจะวางผ้าเกณฑ์ตรงแต่ถ้าเป็น ตัวที่เย็บกลับชิ้นเย็บกลับปกจะเป็นผ้าเกณฑ์ขวางนะคะเพื่อความยืดหยุ่นได้เนาะหรือว่าถ้าใครสะดวกยังไงได้เลยแต่อันนี้เป็นเทคนิคของครูเก๋เนาะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะอันนี้ผ้าเคมีตัด2นะคะตัด2แล้วก็แต่เป็นผ้าถ้าเป็นผ้าตัวตัดผ้าคูณ2เช่นกันค่ะก็ประมาณนี้นะทุกคนมาแบ่งปันแค่นี้ลองไปทำกันดูนะคะถ้าไม่เข้าใจอะไรสอบถามครูได้นะเม้นไว้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวอันนี้ครูมาแบ่งปันแค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ